บ้งน้อยเล่นอะไรกันบ้งน้อย บ้งน้อยเอ้ย ของเล่นมีไม่เล่น นี่ไงของเล่นเนี่ย มีไม่เล่น เอ้ยเจ้าบ้งน้อย <laughs> เอ้ยตาโตแล้ว ตาโตแล้วนะคะ แต่ไอ้ตรงคราบดำๆตรงเนี้ย มันก็จะมีบ้างนะคะ แต่ตาเขาโตขึ้นแล้ว น้ำตาไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้ว ก็ป้ายตาทุกวันนะคะ กินอาหาร อาหารตัวเองไม่ค่อยอยากกิน เอาให้ก็ไม่ยอมกินนะคะ คงจะเบื่อ และทีเนี้ยเห็นพี่ข้าวสวยข้าวใหม่กินน่ะ มาขอกินกับเขาก็เลยต้องแบ่งให้ อาหารตัวเองไม่ยอมกิน แต่กินนมเก่งมากๆเลย บ้งน้อยของเรากินนมเก่งมากๆเลยนะคะ แป๊บเดียวก็หมดกระป๋องแป๊บเดียวก็หมดกระป๋อง ไอ้เจ้า โมโม่เริ่มกินเป็นแล้วกินในชามเป็นแล้วนะคะ ไม่ต้องป้อนละ เขาเรียนรู้ไวมากเลย หนอนบ้ง <laughs> เหมือนหนอนบ้งเลย ข้าวสวยข้าวใหม่ ห้องนี้ก็กลายเป็น ห้องแมวเพิ่มอีก <laughs> เอาข้าวสวยข้าวใหม่ไว้ตรงนี้ มาไว้ห้องนี้กับวิเศษนะคะ แต่ไม่รู้ว่าหนอนบ้งทั้งสองเนี่ยจะอยู่ห้องนี้ตลอดหรือเปล่า จะอยู่ตรงนี้ตลอดหรือเปล่า หรือว่าต้องไปอยู่ข้างบนลูกฮะ หนอนบ้ง มันจะได้อยู่ตรงนี้ตลอดไหมลูก ไม่รู้ว่าจะยังไง ก็เดี๋ยวดูก่อน หรืออาจจะเลี้ยงรวมกันอยู่ตรงนี้ไว้ห้องนี้เลยหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะคะ กลายเป็นว่าแมวนี่แพร่พันธุ์มาทุกห้องเลย <laughs> ว่าจะนอนแบบว่า สบายๆสักนิดนึงเวลาดูวันไหนผ่อนคลาย ก็จะไม่ให้มีแมวอยู่ในห้อง อยากจะนอนแบบผ่อนคลายแบบว่า <laughs> แบบนอนเต็มอิ่มสักคืนอะไรประมาณเนี้ยนะคะตอนนี้แม่เกียงก็ลงมานอนห้องนี้ แต่ก็สลับขึ้นไปอยู่ข้างบนนะ สลับขึ้นไปนอนข้างบนนะคะ เพราะว่ายายสตรองกับสแตมอะสแตมเขาก็จะนวดแม่ สตรองเขาจะมานั่งตรงอกแม่ แล้วก็มองหน้าแม่ถามแม่ แม่ไปไหนมา แม่หายไปไหนมานะคะ ก็เลยต้อง ขึ้นไปอยู่ข้างบนด้วย แต่ถ้าขึ้นไปข้างบน ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นนะ ตั้งแต่มีหนอนบ้งมาเนี่ยยังไม่ได้ขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวหนอนบ้งยังไม่เอาขึ้นไปข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเชื้อหวัดเชื้ออะไรแล้วเขาจะ ติดหวัดนะคะ เพราะห้องนี้ปลอดหวัดนะคะ เขาสวย เวลาเขากินข้าวจะกินแบบนี้แหละเขาสวยอะ่ะ โอ้ยหมดชามยังลูก <laughs> สวยเอ้ย อร่อยมากเลยเหรอลูกฮะ หนอนบ้งก็ก้มหน้าก้มตากิน กินกันอร่อยเลยลูก ดูก่อนว่าจะได้อยู่ตรงนี้ตลอดไปไหม หรือว่าจะมีที่ใหม่ให้อยู่หรือยังไงแบบไหน ฮะ ไม่อยากเอาไปรวม เพราะว่า ข้างในแมวเยอะ แต่อีกคิดอีกแบบนึงก็คืออยากให้เขามีเพื่อนวิ่งเล่น เขาจะได้ไม่กลัวกันนะคะ ไม่ทะเลาะกันนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่สองข้อคิดก็คือ ข้อคิดหนึ่งก็อยากเอาอยู่นี่แยกอยู่เลย อีกคิดหนึ่งก็อยากเอาไปไว้ห้อง ให้กลางคืนให้เขาอยู่ในห้อง สองคนเขาอยู่ในห้องเหมือนกับที่พี่แซมอยู่ แล้วก็ ส้มโออยู่นะคะ ทีนี้ พอกลางคืนเก็บเข้าห้อง พอกลางวันปล่อยออกเข้ามาเดินเล่นกับพี่ๆเขา ทุกคนว่ายังไงดีคะ เอาไว้ห้องนี้ หรือว่าเอาไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่ แล้วก็กลางคืนเอาเข้าห้อง ห้องเหมือนที่พี่แซมอยู่นะคะ แล้วก็พอกลางวันก็ปล่อยเล่นกับพี่ๆเขาวิ่งเล่นที่กว้าง ถ้าไปห้องนี้ก็จะไม่ได้วิ่งเล่นที่กว้างเนาะ แต่แม่แกงเชื่อว่าพ่อแม่คงเลือกข้อ2นะคะ <laughs> ข้อ2ที่ว่าเอากลางคืนเอาเข้าห้อง ห้องเหมือนพี่แซม แล้วก็พอกลางวันปล่อยให้วิ่งเล่นกับพี่ๆเขานะคะแม่แกงเชื่อว่าพ่อแม่คงเลือกข้อ2แน่ๆเลย เพราะว่า จะได้ไม่อยู่ที่แคบจนเกินไปเนาะ แย่งกันนะลูก แย่งกินกัน กินก็กินพร้อมกัน มาแล้ว มาเดินดุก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 มาแล้วเนี่ย นี่ เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดตรงนี้เลย ยังไม่ได้เก็บ ทำความสะอาดเลย เก็บอื้อเก็บฉี่ กินกัน ได้กินอิ่ม สบายเลย แม่เขาก็กลับบ้านแล้วนะคะ รับกลับไปส่งที่บ้านแล้ว ที่เขาทำหมันน่ะนะคะ ส่งที่บ้านเรียบร้อยแล้ว กินนมเก่งเนี่ย เจ้าคิตตี้กินนมเก่งมาก เดี๋ยวแม่ยังจะพาไปดู ส้มโอนะคะ ว่าเขาทำหมันแล้วเป็นยังไง ไปดูพี่ต้มด้วยนะคะ แผลพี่ต้มเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูแซมด้วยนะคะ ไปดูข้างบนกันนะคะ ไป ไผ่ทอง ไผ่ทองเป็นไงลูก ฮะ พี่ดอกแก้ว น้องพลอย มา พอแม่เข้ามาแล้วมารับแม่ ยายไข่หวาน มา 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 ไปดูพี่แซมกัน มา ลงมา ตามมาลูก ตามมา ไปดูพี่แซมกัน ส้มโอเป็นไงลูกโอ้โหกินอาหารเปียกหมดชามเลยเทไว้ให้ แป๊บเดียวหมดชามเลยเสร็จแล้วเขาขึ้นไปนอนบนเตียงนะคะ ส้มโอ ส้มโอทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คุณหมอก็เห็นว่าส้มโอเนี่ยจะมีผนังข้างท้องฉีกนะคะส่วนที่ออกมาคือเยื่อคลุมลำไส้เขาเรียกว่าโอเมนทัมนะคะเปิดเข้าไปดันกลับแล้วก็เย็บปิดรูที่มันฉีกนะคะคุณหมอเขาทำให้แบบนั้น พี่แซม พี่แซมกินอาหารหมดไหมเกือบหมดลูกเก่งมากเลยเก่งมากครับมีเสียงร้องแล้วนะคะร้อง เหมือนร้องเรียกร้องอะไรประมาณนี้นะคะเมื่อคืนนี้เขาร้องเสียงดังเลยแม่เกียงก็เข้ามาดูเขาแล้วก็มาอุ้มเขาแล้วเขาก็หายร้องนะคะจากนั้นเขาก็ไม่ร้องอีกเลยมาบอกว่ามาอุ้มเขาแล้วก็บอกว่าแม่รักหนูนะแม่รักพี่แซมนะลูกพี่แซมต้องมาอยู่บ้านหลังใหม่อยู่กับแม่ตรงนี้ แม่ของหนูมีความจำเป็นที่ต้องให้พี่แซมอยู่ที่นี่ก็คุยกับเขาตลอดนะคะ แล้วเขาก็เลยเงียบไม่ร้องอีกเลยมาอุ้มเขาเช้ามาก็มาอุ้มกันแล้วนะคะต้องมาอุ้มเขาให้เขาได้รับความรักความอบอุ่นนะคะเขาจะได้รู้ว่าอยู่ที่นี่ปลอดภัยเขาจะได้ไว้ใจเรามากขึ้นนะคะ พี่แซมไปเดี๋ยวไปดูแผลพี่ต้มกันนะคะว่าแผลพี่ต้มเป็นยังไงบ้าง โอ้โหมานอนเฝ้ากันเต็มเลยสามสายก็มาเลยลูก แน่แน่พี่โชกุนไม่ทำน้องลูกไม่ทำน้อง น้องมาเฝ้าแม่มาเฝ้าพี่แซม มาเต็มเลยตัวเล็กตัวน้อย <laughs> น่ารักมากเลยนะคะทุกคนดู ดู โอ้ยมานอนเฝ้า น่ารักมากเลย พี่ต้มเป็นไงบ้างแผลเป็นไง ไหนดูสิไหนแผลพี่ต้มเป็นไงลูกเป็นไงบ้าง พี่ต้มไม่อยากให้แม่จับแล้วเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะเนี่ยแผลหายแล้วนะคะพี่ต้ม จากแผลที่แบบว่าเปื่อยออกมาแล้วก็แผลค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะข้างในนี้โบหมดเลยนะคะเดี๋ยวแม่เกียงซูมไปใกล้ๆให้ดูนะ นี่ค่ะแห้งเรียบร้อยแล้วตอนแรกแผลมันจะเป็นโพรงเพราะมันเป็นหนองเยอะมากเลยนะคะเป็นโพรงแล้วก็ เป็นเหมือนกับเยื่อๆอะไรสักอย่างนี่แหละออกมาด้วยนะคะเพราะว่าแผลใหญ่มากทีนี้แม่เกียงก็ให้กินยานะคะ แม่เกียงให้กินยามอคคาเวตนะคะมอคคาเวตนี่คือจะเป็นแผงที่คลินิกรักษาสัตว์มีขายนะคะยามอคคาเวตนะคะ จะเรียกมอคคาเวตแต่ไม่รู้อีกชื่อหนึ่งมันชื่ออะไรแต่ว่าจะเรียกมอคคาเวตนะคะแล้วก็ใช้สเปรย์นาโนนะคะฉีดอัดเข้าไปในแผลของพี่ต้มนะคะสเปรย์นาโนมี FC ถามแม่เกียงหลายท่านเลยนะคะว่าสเปรย์นาโนซื้อที่ไหนยาก้างปลาซื้อที่ไหนนะคะที่คลินิกรักษาสัตว์มีขายหมดเลยนะคะ มีขายหมดเลยนะ ก็ไปซื้อได้นะคะคือยาตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยไม่ว่าก้างปลาหรือมอคคาเวตหรือว่าสเปรย์นาโนนะคะ ซื้อไว้เป็นยา ประจำบ้านไว้ได้เลยนะคะแม่เกียงจะมีไว้ประจำบ้านตลอดเพราะว่า น้องๆเขาอยู่ไกลโรงพยาบาลบ้านแม่เกียงอยู่ไกลโรงพยาบาลและทีนี้ มันต้องใช้ยาฉุกเฉินพวกนี้ช่วยเหลือน้องๆไว้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะก็ได้ช่วยไว้ได้นะคะก็อย่างกรณีพี่ต้มเนี่ยแม่เกียงไม่ต้องพาไปหาหมอทั้งที่เป็นแผลใหญ่มาก แม่เกียงก็พยายามรักษาเองนะคะ ก็หายนะคะพี่ต้มก็หาย มานะแม่เกียงก็รักษาเองก็หายนะคะ เวลาเป็นแผลใหญ่ๆแต่ว่าถ้าอันไหนที่มันดูแล้วเราต้องดูด้วยนะคะต้องดูสถานการณ์ด้วยนะ ดูแล้วว่า แผลเนี่ยค่อนข้างจะรักษาจะไม่ได้แล้วนะคะเราก็ต้องเอาลูกไปหาหมอนะคะไม่ใช่ว่าเราจะดันทุลังเพื่อจะ ว่าตัวเองทำได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแต่ว่าเราต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าเรารักษาลูกได้ไหมนะคะลุงปุ้น แต่แม่เกียงดูแล้วว่าอย่างพี่ต้มพอได้ก็สุดท้ายก็ได้นะคะรักษาเขาหายในมานะก็ไม่มีแผลแล้ว มานะ เดินเข้ามาข้างใน นี่นะคะ วันนี้เท่านี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ